สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆระดับชั้นป .หนึ่ง ทุกคนนะคะ วันนี้ครูอ้อมจะพานักเรียนมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ หยิบหนังสือเรียนขึ้นมาเลยค่ะ แล้วให้ทุกคนเปิดไปต่อจากหน้าครั้งที่แล้วนะคะ ครั้งที่แล้วเราได้ทำกิจกรรมข้อที่สองไปใช่ไหมคะ คุณครูให้นักเรียน วาดภาพเครื่องดนตรีที่เป็นแหล่งกำเนิดเสียงมาหนึ่งชนิด นะคะ วันนี้เราจะมาทำต่อกันในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบห้านะคะ เป็นข้อที่สามนะคะ ให้เด็กๆอ่านข้อความที่กำหนดให้นะคะ แล้วตอบคำถาม ในคำถามจะมีโจทย์ให้นักเรียนตอบอยู่สองข้อด้วยกันนะคะ ใครที่ไม่มีหนังสือเรียนนะคะ อนุญาตให้นักเรียนทำใบงานวันนี้ลงสมุดนะคะ หรือใส่กระดาษใบงานก็ได้นะคะ แต่สำหรับใครที่มีหนังสือเรียนแล้ว ให้นักเรียนทำลงไปในหนังสือแบบฝึกหัด เล่มนี้ของเราได้เลยนะคะ โจทย์ก็คือ เดชาต้องการจัดงานแสดงดนตรีกับเพื่อนๆ ที่บ้านของเขาแต่เดชาไม่มีเครื่องดนตรีเลย เขาจึงนำถังน้ำพลาสติกกระป๋องโลหะ และกล่องลังมาใช้แทนกลอง แล้วนำตะเกียบมาใช้แทนไม้สำหรับตีกลอง คำถามนะคะ นักเรียนคิดว่าสิ่งของที่เดชานำมาใช้แทนกลองมีความเหมาะสมหรือไม่เพราะอะไร และข้อที่สอง ถ้าเดชาต้องการให้ถังน้ำพลาสติกเกิดเสียงขึ้น เขาควรทำอย่างไรอ่าเด็กๆสามารถ ดูคำตอบ สีแดงของคุณครูได้นะคะ ข้อที่หนึ่งคุณครูตอบว่าเหมาะสมเพราะเดชาไม่มีกลองนะคะ แต่สิ่งที่เดชานำมาใช้สามารถทำให้เกิดเสียงได้เหมือนกลองนะคะ และที่สำคัญเป็นการประหยัดเงินในการซื้อกลองนะคะ ส่วนข้อที่สองคุณครูตอบว่า ใช้ตะเกียบตีที่ถังน้ำพลาสติก จะทำให้บริเวณที่ถูกตีเกิดการสั่นสะเทือน และมีเสียงเกิดขึ้นนะคะ นี่คือแนวทางคำตอบของคุณครูนะคะ นักเรียนสามารถตอบนอกเหนือจากคุณครูได้นะคะ อ่าวันนี้การบ้านมีเพียงเท่านี้นะคะ อ่านโจทย์ในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบห้าในหนังสือเรียน แล้วตอบคำถามข้อที่สามมีสองข้อย่อยด้วยกันนะคะ ใครที่ไม่มีหนังสือเรียนให้นักเรียนลอกโจทย์พร้อมคำตอบลงสมุดหรือกระดาษใบงานได้นะคะ แต่สำหรับใครที่มีหนังสือเรียนแล้วให้นักเรียนทำลงไปในหนังสือเรียนได้เลยนะคะ การบ้านง่ายๆนะคะ วันนี้นักเรียนเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งงานไปในกลุ่มส่งงานของห้องป .หนึ่ง กันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการสอนออนไลน์ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพเป็นอย่างดีนะคะแล้วไว้เจอกันอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะ